ทุกคนครับ Doors อัปเดตแล้วโอ้โหเข้ามาในเกมแล้วโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คือต้นอะไรอ่ะ Oh my god the great outdoor update ว้าวโคตรเท่โอ้โหปกติตามล็อบบี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรไม่ใช่หรอทำไมอีเวนต์นี้มันมีโอ้โหอะไรโผล่ขึ้นมาในกลางล็อบบี้เลยวะเนี่ยเอออัปเดตอื่นมันไม่เคยมีอะไรโผล่มาในล็อบบี้แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยอันนี้มาเป็นต้นเลยอะดอกไม้ทานตะวันเอ้ยไม่ใช่ดอกบัวป่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดอกอะไรอะนี่ไง The Outdoor ใช่ป่ะเว้ยน่าจะถูกแล้วไปลุยกันเลย let's go เกมจะเริ่มแล้วในสาม สอง หนึ่งวู้ฮู้ loading สักครู่กรุณารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพวกคุณได้ทรมานแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่ถึงตัวผมนี่แหละโหลดเข้ามาแล้วโอ้โหมีเงินเยอะแยะแต่เราเล่นแบบนี่ไม่ใช้ skill ไม่ใช้เงินอะไรเลยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เริ่มเลยเหรอฮะเริ่มเลยเหรอไม่มี cutscene ไม่มีอะไรเลยเหรออยู่ดีๆเปิดมาก็ลุยเลยอ๋อแล้วอันนี้ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยเหมือนเราจะอยู่ในสวนสวนหนึ่งปะใช่ไหมอันนี้คือเนื้อเรื่องมันไม่เชื่อมกับดอชั้นหนึ่งกับชั้นสองใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเชื่อมกับอะไรไหมแต่เท่าที่ดูเหมือนมันจะไม่เชื่อมอะไรนะอันนี้เหมือนจะมีประตูให้ผมกดเปิดงั้นก็เปิดเลยละกันปะงั้นเราไปเลยดีกว่า let's go ประตูเปิดแล้วเดินทางต่อเลยมันจะไม่มีอะไรมาล่าผมต้นเกมใช่ไหมอะเพิ่งเริ่มนะอย่านะอย่าเพิ่งมีอะไรเป็นพิเศษนะแล้วก็เออเออฮะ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 ต้นไม้ล้มฮะทำไมต้นไม้ล้มอ่ะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแล้วก็มีเออภาพสัญลักษณ์เหมือนห้ามเหยียบอะไรสักอย่างแต่เท่าที่ดูตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะน่าจะไม่มีอะไรมั้งเอาเป็นว่าผมก็เดินไปเรื่อยๆก่อนละกันค่อยๆเดินไปก่อนแล้วก็ไปชั้นต่อไปเลยอะอะไรอะสองพันห้าร้อยเมตรมีอะไรอะทางออกอู้แล้วก็มีทางนี้ฝั่งซ้ายเอ้ยอันนี้น่าจะมีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินสำรวจก่อนละกันนะครับทุกคนเพราะผมไม่รู้ว่า Doors ภาคนี้มันมีอะไรบ้างอะ The Great Door Update เนี่ยโอ้ยอันนี้อะไรอะกุญแจเหรอเฮ้ยข้างในมีอะไรด้วยว้าวแล้วก็มีโลงศพเดี๋ยวนะสรุปอันนี้ผมอยู่ที่สุสานนะเนี่ยโอ้โหถูเหลือเกินมาไหนขอเปิดประตูหน่อยประตูนี้ผมเปิดได้ไหมอะเปิดเลยอ้าวเปิดได้ไหมอ๋อนี่ไงเปิดได้ด้วยอ๋อแสดงว่าเราสามารถแยกไปสองทางได้เหรอฮะหรือว่ายังไงแถมรอบนี้การมาครั้งนี้มันไม่ใช่เปิดประตูด้วยครับคนดูปกติเราเดินมามันต้องแบบเป็นหมายเลขประตูบอกใช่ป่ะว่าเราอยู่ห้องที่เท่าไหร่แต่ว่าอันนี้มันไม่มีหมายเลขบอกว่าเราอยู่ประตูที่เท่าไหร่อะครับคนดูและอันนี้เราก็เปิดประตูได้เรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงาอะไรอะโอ้เงาอะไรอะโอ้ผมไม่ยุ่งดีกว่าแป๊บนึงนะผมได้กุญแจมาผมเดาว่าน่าจะใช้เปิดไอ้บานนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอลองเปิดก่อนแล้วกันเนาะมาไขประตูเลยกึบกึบกึบเปิดประตูเปิดออกดูได้อะไรวะเนี่ยฮะดอกใบเหรอใบดอกบัวหรือเปล่าน่าจะใช่นะถ้าที่ผมดูอะเอาเป็นว่าเราเดินไปก่อนละกันเนาะโอเคเดินมาสักพักหนึ่งแล้วไหนดูหน่อยซิว่าตอนนี้เราต้องทำอะไรบ้างไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหม <laughs> ไม่ค่อยไว้ใจเกมดอสักเท่าไหร่เดินอุ้ยอุ้ยอะไรอะโอ้โอ้น้ำน้ำโอ้โหไอ้หนามนี่มันตามมาด้วยเหรอเดี๋ยวโอเครู้แล้วให้ระวังอะไรระวังกับดักหนามนี่เองโอ้โหมันอยู่ตามทางนี่ขนาดเพิ่งเพิ่งอยู่ห้องแรกๆเองนะเนี่ยเพิ่งอยู่ด่านแรกเองอะก็มีกับดักเลยว่าโอ้โหน่ากลัวจริงส่วนดอกนี้ผมทำอะไรได้ผมไม่รู้อะเอาเป็นว่าเราก็เดินทางไปก่อนละกันนะว่ามันจะเจออะไรบ้างเฮ้ยนี่มันต้นไม้อะไรอะโหเฮ้ยเป็นหนามด้วยถ้าถ้าเดินชนจะเป็นอะไรเปล่านะไม่ยุ่งดีกว่านะเฮ้ยมันขยับป่ะคุณดูใช่ป่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันขยับไม่ยุ่งดีกว่าไม่ยุ่งดีกว่าหวัดดีเจ้าเหล่านกนกทั้งหลายหวัดดีเจ้าอ้าวฮะ นกมุดดิน นกมุดดินได้เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมมันสว่างขึ้นทำไมดอกทำไมดอกไม้มันสว่างขึ้นคืออะไรอ๋อนี่ไงอ๋อมันมีหลายอันก็เลยเก็บเพิ่มเอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแปลกๆปะ เฮ้ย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 มาไงเนี่ยโอ้โหตัวอะไรอะ what what ตัวอะไรอะ ฮะ อะไรอะแจ็คเป็นคาวบอยอ๋อมุ่งหน้าถือปืนขึ้นดอยไม่ใช่ตัวอะไรวะน่ะเขาเป็นชาวสวนเหรอชาวนาชาวสวนปะแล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 ้วเขาเขาตาไม่บอดแน่ๆที่ผมรู้อะโอ้โหแล้วเมื่อกี้เล่นมาเปิดประตูมาจะเอ๋เลยอะเฮ้ยแล้วแล้วแล้วผมจะผ่านไปยังไงอะอย่างนี้ปะต้องย่อไหม ต้องย่อไหมเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเขาเห็นผมปะสวยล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 ะโดนแน่ๆโดนแน่ๆหรือเปล่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาพี่แจ็คพี่แจ็คผู้ฆ่ายักษ์อย่าอย่าทำอะไรผมเลยผมก็แค่อยากอยู่บ้านเฉยๆวันนี้ผมว่างอะผมว่างงานก็เลยเอออยากจะมาพักอาศัยอยู่ในบ้านนะครับพี่อันนี้ใช่รีสอร์ทที่ผมเช่าหรือเปล่าที่ไม่ใช่มาจากไอเกมเออ Resident Mexico ไม่ใช่เกมนั้นอ่ะอย่าพี่ครับพี่จะไม่ทำอะไรผมใช่ไหมครับพี่พี่ผมไม่รู้ว่าภาคนี้มันต้องเล่นยังไงอ่ะปล่อยเออช่วยกรุณาเดินไปทางอื่นก่อนได้ไหมอ่ะโอ้โอ้เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะเฮ้ยเหมือนชี้เขาชี้ผมเหรอ อ้าวโอ้โอเคเขาเปลี่ยนที่แล้วและอันนี้ทำอะไรได้เรากด E ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้อ้าวแล้วเขาไปไหนแล้วเหมือนเขาจะเดินกลับไปแล้วโอเคผมไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงอ่ะโอโอโอเคเหมือนเราต้องซ่อนหรือเปล่าใช่ไหมเราต้องซ่อนอย่าส่งเสียงอะไรให้เขารู้เราต้องค่อยๆเดินตามไปอุ้ยอุ้ยเสียงกุญแจ เสียงกุญแจชัดมากเสียงกุญแจชัดมากใกล้ผ่านแล้วใกล้ผ่านแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมผมหลบอยู่หลังนี้ดีกว่าผมผมตัวตัวละครนี้มันน่าจะมีตาคุณดูเพราะเมื่อกี้เราเห็นว่าเขามีอยู่สองตาเพราะฉะนั้นถ้าเราห้ามให้เขาเห็นดีกว่าโอเคแค่นี้น่าจะรอดแล้วใช่ไหมเปิดประตูแล้วก็ไปแล้วจ้าย้ายที่และแค่นี้ก็คือรอดแล้วเหรอโอ้ย easy นี่หว่าโอ้โหตัวเด่นประจำบอสชั้นนี้ไม่เห็นน่ากลัวเลยแค่เดินหลบสายตาก็รอดแล้วโอเคเอาเป็นว่าเราเลิกห้าวแล้วเราก็ไปดีกว่าโอ้น่ากลัวหดหู่เหลือเกินอะสถานที่ที่นี่มันดูน่ากลัวมากๆเลยอะถ้าผมตายผมก็ต้องซื้อชีวิตสองมาเล่นใช่ไหมอะแต่ถ้าซื้อชีวิตสองมันก็ใช้หลาย Robux อยู่นะคนดูถ้าเราตามหาร้าน Robux ราคาถูกเราก็ต้องไปใช้บริการร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ห้านาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยอ่ะตอนนี้ผมก็ไปลุยชั้นต่อไปเลยละกันนะตอนนี้อยู่ห้องที่เท่าไหร่ไม่รู้เพราะมันไม่ใช่ประตูบอกโอ้ยผู้เสียงอีการ้องกว้ากว้ากว้ากเต็มไปหมดเลยอ่ะแบบร้องอูเวอูเวไม่ใช่นั่นเสียงเด็กโอ้ยโหมีประตูสองบานเลยเนี่ยไปซ้ายไปขวาดีนะตาเด่นคือเราต้องใช้กุญแจดิผมต้องสะสมดอกบัวใช่ไหม เหมือนเราต้องเก็บกลีบดอกบัวไว้เยอะๆแล้วฝั่งนู้นคืออะไรทำไมมันมืดจังเลยอะทำไมภาคนี้มันมันดูแปลกๆจังเลยอะเพราะปกติเราต้องอยู่ในห้องแต่ว่านี้เราอยู่แบบโอ้โหแบบแบบสถานที่ข้างนอกอะหุยแล้วอันนั้นสะพานอะไรวะน่ะว้าวโคตรเท่แต่ว่านี่ผมก็เดินมาสักพักแล้วนะยังไม่เจอผีอะไรมาไล่ล่าผมเลยนอกจากไอตัวเออโอ้ตกใจโถโดนไอ้บ้าดีอีกแล้วอือ สิ่งที่น่ากลัวผีก็คือไอ้ไอ้ดอกหญ้านี่แหละไอ้ต้นหนามเนี่ยและตอนนี้ผมต้องเดินไปไหนต่อเอ้ยอันนี้มันมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่ามีแน่ๆแต่เราไม่มีกรรไกรเซ็งอุ้ยบรรยากาศมันดูหดหู่จังเลยอ่ะปกติดอมันต้องเล่นแบบอยู่ในห้องไม่ใช่หรอไม่ก็อยู่ในถ้ำอันนี้เราไปอยู่แบบข้างนอกสถานที่อ่ะคุณดูตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นภาคสามของอ่าเชื่อมต่อกับภาษาเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเราเจอกันอีกแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เออคุณพี่อยู่ตรงนู้นไม่ใช่หรอเฮ้ยเฮ้ยเขาเห็นผมเหรอเขาเห็นผมเหรอหรือว่าไงอ่ะ เขาเห็นผมปะ เย่แล้วเย่แล้วไม่รู้ว่าเปิดประตูก่อนแล้วกันเปิดประตูเปิดออกดูโอเคเหมือนเขายังไม่เห็นผมนะงั้นผมก็ต้องค่อยๆเดินหรือเปล่าหรือว่าไงเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงเฮ้ยเขาเดินมาปะ เฮ้ยเขาเดินมาเขาเดินมาแย่แล้วแย่แล้วเรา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 ต้องเดินถอยไหม เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเขาตามมาโอ้โหเขาตามมาขนาดนี้เลยคุณพี่คุณพี่ครับคุณพี่คุณพี่ผมขอเข้าก่อนผมขอเข้าก่อนผมขอเข้าก่อนบอกว่าเขาจะไม่กระชากผมออกตู้ใช่ไหมอย่านะ อย่านะโอ้โหเฮ้ยตัวนี้สายตาดีมากผมอยู่โคตรไกลเขายังมองเห็นอะ ไม่ธรรมดาอ่าน่าจะปลอดภัยแล้วมั้งอ่ะออกมาเลยแล้วกันจ้าเอ๋คุณพี่อยู่หรือเปล่าสวัสดีครับเออเหมือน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 ชาวไร่ชาวสวนเขาไม่อยู่แล้วนะโอเคงั้นผมก็ไปต่อเลยแล้วกันโอ้โอ้เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอะโอ้เล่นเฝ้าหน้าบ้านอย่างนั้นเลยเหรอเล่นเล่นโอ้โอ้โอ้เขาเห็นอีกแล้วเขาเห็นอีกแล้วสายตาดีจังวะโอ้โหจะได้ไปไหมเนี่ยอุ้ยจะถึงตัวแล้วโอ้โหเข้าก่อนเลยอะเกือบแล้วเดี๋ยวนะแล้วผมจะไปต่อยังไงอะในเมื่อเขาเล่นเฝ้าหน้าหน้าทางเข้าเลยอะแล้วผมจะไปยังไงวะเนี่ยอุ้ยเสียงยังอยู่ใกล้อยู่เลยจะเอ๋ตัวเองอยู่หรือเปล่าโอเคเหมือนเขาไปแล้วนะหรือว่าผมต้องย่อปะเพราะว่าเหมือนเขาจะจับเสียงเนาะแบบเน้นสายตาเราต้องแบบเดินช้าๆแล้วก็พยายามอย่าให้เขามองเห็นนะเพราะว่าเขาไม่เหมือน Figure โอ้ อ๋อเขาจะซ่อนอยู่ในตู้แล้วไงต่อเห็นผมอีกแล้วเหรอไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่ใช่ไหมใช่ด้วยใช่ด้วยเห็นผมอีกแล้วเห็นผมอีกแล้วเห็นผมอีกแล้วสายตาดีจังสายตาดีจังโอ้ดีไม่พ้นอ้า โอ้ยเอ้ยตาย คุณพี่ก็ตาดีเกินจะไม่ได้ขยับอะไรเลยโอ้สวัสดีว่าไงครับโอ้นายไม่ควรอยู่ที่นี่เลยนะแล้วก็เจอแล้วด้วยแล้วผมจะแก้แก้ทางมันยังไงวะเนี่ยไม่รู้ว่ามาใหม่รอบสองเออ อุ้ยมาไงเว้ยยังไม่เห็นเลยโอ้ยโดนอีกแล้ว อุ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ แล้วแล้วผมต้องทำไงไอตัวนี้ผมต้องทำไงไอตัวนี้โอ้โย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 มาไงเนี่ยโอ้ยกำลังเดินสำรวจเลยเฮ้ยเฮ้ยแล้วผมทำไงผมทำไงเอาเอาเอา ฮะ แล้วมันคือตัวอะไรอะแล้วผมต้องเอามันออกยังไงอะ ระหว่างเดินจู่ๆก็เจอต้นอะไรไม่รู้แล้วมันก็ตัวคล้ายๆสกรีดเลยอะแล้วก็เขมือบผมอะให้คนดู เท่าที่ผมเดินนะผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆอะเนี่ยไออันเนี้ยมันคืออะไรอะเนี่ยมันน่าสงสัยปะเนี่ยผมแบบลองเดินมามันมีระหว่างทางตลอดเลยอันนี้มันใช่กับดักหนามที่เราเผยเหยียบตอนนั้นปะแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันที่มันดูแบบเออธรรมชาติมากขึ้นอะใช่ป่าวะหรือมันคืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไอเนี่ยเนี่ยมันดูน่าสงสัยมากเลยเอาไว้ว่าผมไม่ยุ่งดีกว่าผมเดินข้ามแล้วกันเนาะโอ้ยทำไมมันมีทางแยกเยอะแยะเลยเด้อเออถ้าเดินไปทางนี้ก็เจอไอตัวนั้นแน่ๆเพราะฉะนั้นผมย้ายที่มาเออไปฝั่งนี้แทนละกันเนาะเปิดประตูซิเอ๊ะสวัสดีจ้ามีใครอยู่หรือเปล่าเอ่ยอันนี้สรุปคือสถานที่ที่เราอยู่คือสุสานใช่ไหมคุณผู้ชมเท่าที่ผมดูเหมือนมันจะเป็นสุสานแต่ว่าเราตัวละครเรามาทำอะไรที่นี่นะอยากรู้จังเลยเราจะมาที่นี่ทำไมก็ไม่รู้มาแล้วมันไม่ปลอดภัยเลยมีแต่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอย่างเช่นเมื่อกี้อยู่ดีๆผมก็โดนเออผักกระหล่ำจับกินเนี่ย <laughs> คืออะไรอ่ะไม่รู้ว่าเอาไว้ว่าผมก็เดินเปิดไปเรื่อยๆสำรวจไปก่อนแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้ผมว่าต้องเจอไอ้ตัวนั้นแน่ๆเลยไอ้ตัวเออชาวไร่ชาวสวนอ่ะเขาอยู่ไหนวะด้านน่าจะน่าจะอันนั้นปะนั่นไงชัดเจนโอเคเราต้องเข้าตู้อย่างเงี้ยถ้าเจอต้องเข้าตู้ผมเดานะรอกันอุ้ยเสียงเท้ามาแล้วอ่ะโอ้โหเสียงเท้ากับเสียงกุญแจที่ชัดเจนจังเลยนะโอ้โหมีแสงไฟเสริมแล้วด้วยโอ้โหอย่างนี้พร้อมถ่ายรายการไปสามสองหนึ่ง action ไม่ใช่แสงไฟเสียงทุกอย่าง sound พร้อมขนาดนี้คุณพี่ไปถ่ายรายการไหมครับโอ้ยโอ้ยอยู่ใกล้ซะด้วยแล้วอย่างนี้ผมจะรอดจากตัวนี้ยังไงวะเนี่ยเพราะว่าเขาแบบเน้นเดินอ่ะหรือว่าเขาจะกลับไปในอาที่เขาอยู่ปะไอไอไอห้องของเขาอ่ะใช่ไหมหรือว่าเราต้องรอสักพักหรือเปล่าต้องรอดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอรอฟังไปเรื่อยๆก่อนเพราะตอนนี้เสียงมันแบบ ออกไปคือโดนจับแน่ๆออกไปคือตายกับตายเฮ้ยเงียบแล้ว เงียบแล้วอันนี้ไปได้แล้วหรือเปล่า ผมจะลองออกไปดีไหมอ่ะเอ่อลองเลยแล้วกันหนึ่งสองสามฮึบใจเห อ๋อนี่ไงอ๋อรู้วิธีแก้ทางแล้ว อ๋อเนี่ยเขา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 หายไปแล้วแสดงว่าเขาโอ้ เพิ่งบอกวิธีแก้ทางไปได้ไม่กี่วินาทีเองคุณพี่ใจเย็นคุณพี่คุณพี่โอเคผมกลับแล้ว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 เฮ้ยสรุปยังไงอ่ะเมื่อกี้พอเราซ่อนตัวเขาก็กลับไปในตู้หรือว่าเราอ๋อระหว่างเดินคือเราต้องห้ามส่งเสียงใช่ไหมเขาจะได้กลับไปอยู่ในตู้แบบอยู่ยาวๆอ่ะหรือว่าเขาจับด้วยเสียงอุ้ยแอบมองหน้าซะด้วยแหมมีการแอบมองซะด้วยคิดถึงละซี่ไม่ใช่เอ๋คุณพี่ครับรีบไปเหอะไม่ต้องเดินไปเดินมาแล้วแอบมองก็ได้ไปเหอะพี่พี่ครับพี่ชื่ออะไรตั้งชื่ออะไรให้เขาดีชื่อชาวสวนนี่แหละชื่อนี้เท่สุดละอันนี้เขากลับยังอ่ะเสียงเสียงเงียบละ เอ่อผมเสียงเลยแล้วกันจ๊ะเอ๋ออกมาแล้วโอเคเหมือนเขาจะไปแล้วเนาะงั้นผมก็น่าจะต้องกดย่อหรือเปล่าใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยประตูเมื่อกี้มีกระพริบนะแปลกๆนะเมื่อกี้กระพริบนะอ๋อใช่เหมือนผมจะต้องอยู่อย่างนี้ก็คือย่อแล้วก็ผ่านไปผ่านไปแบบไม่ต้องส่งเสียงอะไรอ่ะโอเคแค่นี้เขาก็จะไม่ยุ่งกับผมเลยใช่ไหมโอเครอดแล้ววู้ฮู้รอดแล้วโว้ยโอ้ยอันนี้มันต้องใช้กรรไกรตัดอะแต่ผมไม่มีกรรไกรอุ้ยอันนี้อันนี้ไม่ทำไม่ทำอะไรผมใช่ไหมตอนนี้เราแวงต้นไม้มากอู้อ๋อนั่นไงมันกลับมาทำงานแล้วอะเออเขากลับมาเดินทำงานต่อคือน่าจะฟังเสียงด้วยแหละแล้วก็ใช้สายตาในการมอง โอ้โหโอ้ยแต่แต่แต่ภาคนี้คือสวยนะคนดูดูบรรยากาศดีมันดูแบบเออมันแปลกใหม่ดีอะเพราะปกติเราต้องอยู่ใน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 โรงแรมอะแต่รอบนี้เรามาอยู่แบบสถานที่ข้างนอกอะเหมือนเราจะอยู่ในสุสานนะรอบนี้แล้วก็เออศัตรูที่ผมเจอบ่อยๆในภาคนี้ก็คือเราเออธรรมชาติทั้งหลายแหละไม่ต้นไม้ก็เออชาวสวนชาวไร่บ้างอะไรไม่รู้อู้นี่เจอกับดักแล้วมันเป็นเหมือนเดิมนี่หว่าและสรุปไอสิ่งที่ผมเจอตอนนั้นมันคืออะไรอะไม่แน่ใจอุ้ยคองไฟขอนั่งพักแล้วก็ปิ้งมัชเมลโล่แทนได้ไหมไม่ไหวแล้วอ่ะเปิดประตูเลยละกันเนาะจะเอ๋ตัวเองเอ้ย เฮ้ยมีแสงไฟผมว่าใช่นี่ไงนี่ไงโอเคเข้าตู้ด่วนโอเคเข้าแล้วอื แสดงว่าตัวนี้น่าจะเป็น mini boss ในด่านนี้หรือเปล่าเพราะว่าเห็นเห็นพี่แกเขามาบ่อยๆอ่ะผมจะรอดจากเขาไงวะเนี่ยต้องรอไปสักพักนึงก่อนอ่ะเร็วพี่รีบไปได้แล้วครับคุณเธอเฮ้ยเงียบแล้วเงียบแล้วใช่ไหมจะเอ๋ตัวเองเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนเขาไปจริงๆแล้วใช่ไหมโอเคผมจะไม่ส่งเสียงนะเฮ้ยเขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่นโอเคผมเข้าตู้ <laughs> ผมเข้าตู้เลยอ่ะเห็นแล้วโอเคไม่เป็นไรคุณผู้ชมทางบ้านอย่างน้อยมุมนี้เราก็จะได้เห็นว่าเขาเข้าตู้ตอนไหนเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งโอ้ยเสียงใกล้เหลือเกินอ่ะจะเอ๋ดีนะตัวนี้น่าจะดึงผมออกจากตู้ไม่ได้ใช่หรือเปล่าเนี่ยเขากลับไปแล้วงั้นผมก็ออกเลยแล้วกันชูแวบแล้วเราก็กดย่อค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินแล้วก็มองดีๆเอ๊ะเอ๊ะอย่าออกมานะอย่าออกมานะฉันมองนายอยู่นะฉันมองนายอยู่นะไอชาวสวนน้อยอะชาวสวนตัวน้อยตัวจี๊ดโอเคน่าจะปลอดภัยแล้วหรือเปล่าและอันนี้คืออะไรอะมันดูน่าสงสัยมากเลยคนดูมันคืออะไรอะผมเห็นมันมีตลอดทางเลยแล้วมันดูเหมือนมีชีวิตด้วยอะเอาเป็นว่าเป็นไปได้ผมก็จะไม่ยุ่งกับมันรักกันนะตอนนี้น่าจะรอดแล้วโอ้เขาเปิดตู้จนได้งั้นผมก็ไปเลยละกันโอเคออกมาแล้วอู้เฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหแต่ละรอบไม่เหมือนกันด้วยอย่างรอบนี้ก็ดูสวยมากอะโหสวยมากโหภาคนี้เขาออกมาทำดีจริงคนดูเหมือนเหมือนเป็นดอภาคสามเลยแต่จริงๆเหมือนจะไม่ใช่เนาะน่าจะไม่ใช่แล้วตรงนี้เหมือนกลับมาบรรยากาศที่ผมคุ้นเคยแล้วอะนั่นก็คืออ่าสะพานมรณะโอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวเหยียบไม่เป็นไรใช่ไหมโอเคน่าจะไม่เป็นไรเฮ้ยไฟอะไรอะ ไฟอะไรอะแสงนี่เหรอแสงไฟธรรมชาติหรือว่าอะไรไม่รู้แต่ผมกลับมาที่เดิมแล้วอะกลับมาที่เดิมแล้วอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ โอ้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 ว้าคืออะไรคืออะไรผมต้องเข้าตู้ผมต้องเข้าตู้ใช่ไหมผมต้องเข้าตู้ ใช่ปะหรือว่าอะไรโอ้โอ้เสียงเสียงคืออะไรอ่ะโอ้เหมือนมีอะไรอยู่ข้างนอกอะไรอยู่ข้างนอกแล้วแล้วก็หายไปแล้ว คืออะไรอ่ะ ไหนออกไปสำรวจหน่อยสิ ตัวอะไรอ่ะรันเวอร์ชันอัปเกรดกันเป็นสายไฟเดินได้เหรอกลายเป็นเสาไฟฟ้าเดินได้หรือว่าอะไรทำไมเสียงคล้ายๆรัดแต่ว่ามันเป็นเหมือนไฟฟ้าคนดูใช่ปะมันเหมือนไฟฟ้ามากเลยแล้วก็เออเจอไอ้ลูกพี่ซาดี้เราอีกแล้วอ้าวเปิดประตูไม่ได้อ๋อเราต้องกดตรงนี้ก่อนสวัสดีครับพี่ผมมาหาแล้วนะพี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมหนึ่งสองสามเขาออกมายัง ยังเขาอยู่ไหนอะเขามาทางไหน ไม่รู้อะแต่ผมรู้ว่าต้องเจอแน่ๆอะเฮ้ยรอบนี้ไม่เจอรอบนี้ไม่เจอเป็นไปได้อย่างไร รอบนี้ไม่เจอไม่เจอจริงเหรอไม่เจอผมกลับนะผมผมออกไปแล้วอ้าวซวยตรงนี้ทางตันนี่หว่าตรงนี้ทางตันแสดงว่าเราก็ต้องเดินไปที่หน้าบ้านเขาใช่ไหมไม่อยากไปที่หน้าบ้านเลยอะมันดูอุ้ยอุ้ยตัวอะไรว้ายตัวดีอีกแล้วกลับไปเลยผมรู้แล้วไอเนี่ยมันต้องกลับเข้าไปข้างในนี่จับกลับเอ้ยไงกลับเข้าไปอ๋อมันคือไอไอดอกที่เราเจอนี่เองอะมันคือเออหัวไชเท้าอะผมไม่รู้จะเรียกอะไรเรียกหัวไชเท้าไปก่อนแล้วกันไหนดูซิบ้านนี้มีอะไรให้ผมปล้นไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่าไม่ยุ่งดีกว่ามีตาด้วยเออน่ากลัวจังเลยแล้วผมจะลงไปยังไงอ่ะมันต้องลงไปปะหรือว่าผมต้องไปทางไหนผมต้องไปทางไหนอ๋อเนี่ยต้องไปสะพานเอ๊ะ เนี่ยโผล่มาจับกดนะโผล่มาจับยัดเข้าไปที่เดิมนะอืมอย่านะรอบนี้ฉันมีประสบการณ์จากนายแล้วว่ะเอ้ยสะพานอย่าขาดนะ <laughs> เดินเปลี่ยวๆอย่างนี้ทำไมรู้สึกเหมือนเป็นลาน boss fight ไงก็ไม่รู้ไม่ใช่มั้งผมจะคิดไปเองหรือเปล่าสะพานแบบนี้เห็นแล้วรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่วันดีอีกานายจะอยู่เป็นเพื่อนเราใช่ไหมอ่ะอีกามุดดินหนีไปแล้วอ่ะเออเสียใจอ่ะตั้งแต่ผมเล่นมาคือยังไม่ได้ของอะไรเสริมเลยเนี่ยใช่ไหมอีกาสวัสดีจ้าไอ้นี่อีกแล้ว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 มันจะจู่โจมผมตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะจู่ๆมันก็จู่โจมเลยเอาเป็นว่าผมเดินไปต่อแล้วกันสะพานอีกแล้วอ่ะมีตัวอะไรแอบตามหลังมาปะเนี่ยโอ้โหสะพานเห็นแล้วมันหดหู่อ่ะอุ้ยโหแต่มันเห็นด้านล่างด้วยอ่ะคุณดูดูดิโหภาคนี้ detail เขาทำดีมากดูดิแบบฉากประกอบ background อะไรเงี้ยโอ้โหทำแบบออกมาแบบดูดีมากเอ้ยเฮ้ยไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วผมว่าใช่ผมว่าใช่แป๊บนึงผมหาทางไปต่อก่อนว้ายไอ้นี่อีกแล้วตกใจกลับไปเลยกลับไปนี่ไงไอ้หัวไชเท้าเดินได้ไอ้หัวหัวไชเท้าอะไรไม่รู้เฮ้ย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 ไปไงไปซ่อนตรงไหนซ่อนตรงไหนซ่อนตรงไหนตู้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 อยู่ไหนตู้อยู่ไหนตู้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 ทันไหมทันไหมโอ้โห อะไรวะน่ะผมว่าใช่ใช่มันคือไฟฟ้าเดินได้คุณดูมันคือไฟฟ้าเดินได้ โคตรน่ากลัวเกือบไม่รอดแล้วอุ้ยแล้วอะไรอะไรโผล่มาวะเนี่ยอะไรโผล่มาวะเนี่ย เดี๋ยวมันคืออะไรอะทำไมมันมีเสานี้อยู่ดีๆโผล่มาหน้าผมอะ เฮ้ยต้องมองมันตลอดเวลาไปเนี่ยเอาแล้วเล่นเกมผีหลายเกมจนระแวงไปหมดแล้วเนี่ยเจอดอมาหลายภาคอะผมไม่รู้ผมต้องไปทางไหนด้วยซ้ำอะ คือคือทางมันดูเหมือนเขาวงกตมากเลยอะคนดูเห็นปะทางมันดูแบบไม่ต่อกันเลยอ้าวแล้วเสานั้นเสานั้นมันจะไม่ทำอะไรผมใช่ปะ <laughs> ไว้ใจอะไรในดอได้บ้างวะเนี่ยแต่ละอย่างมันดูไม่เป็นมิตรหมดเลยอะเอ้ยอันนั้นอะไรอะอีกา อีกากับดอกไม้ดอกไม้ไม่มีอะไรเอาเป็นว่าผมเดินไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมตายอะไม่อยากตายผมจะเล่นจนจบให้ได้ผมจะเล่นให้ผ่านให้ได้คอยดูต้องรอดูก่อนว่ามันจะมาตอนไหนอะไอตัวชาวไร่ชาวสวนมาเมื่อไหร่นะผมจะจับต่อยจับตีจับฟาดเลยอย่าให้มีปืนนะผมลากหัวคมๆแน่จ้าเอ๋ตัวเองอะไรอะอีกอีกหนึ่งพันแปดร้อยเมตรโอ้โหโอ้โหหัวไชเท้าเต็มไปหมดเลยมันจะ jump scare ผมกี่โมงเฮ้ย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 โอ้โหกลับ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 อูอูกากาอูอูกากาโอ้ยเกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้วเกือบโดนพี่ชาวสวนเราเล่นแล้วไงโอเคน่าจะได้โอกาสแล้วหรือเปล่าตอนนี้ผมน่าจะออกมาได้ละออกมาเลยละกันเนาะเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮะ คุณดูคลิปเหมือนผมปะต้นน้ำมันแปลกๆไหมต้นไม้อะเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงอะไรเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวซ้ายก็แปลกๆไอ้ขวาก็น่ากลัวผมคิดไปเองหรือเปล่าว่ามันแอบตามผมมา ใช่ไหมผมว่ามันไม่ใช่หินปกติแล้วแหละ อ่าเออเหมือนผมจะเจอต้นไม้แปลกๆกับหินพร้อมกับมีชาวสวนอยู่ด้านหน้าผมมีผีสามตัวใช่ไหม ผมว่าทรงนี้ใช่แน่ๆแล้วผมควรทำไงดีหันหลังเดินงี้เหรอ โอ้โหไม่ปลอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันหลังเดินไม่ได้มันอยู่มันอยู่พี่ครับทำไมพี่มองผมอย่างนั้นน่ะ พี่พี่ซาเออเออเฮ้ยเฮ้ยไว้ใจใครดีวะเนี่ยพี่ครับทำไมพี่ยืนนิ่งแล้วมองผมเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่มันขยับมันขยับมันคือตัวอะไรวะเอาละแล้วผมผมจะไปไงต่ออ่ะด้านหลังก็มีไอเนี่ยด้านหน้าก็มีเออพี่พี่พี่ชาวสวนไล่ฆ่าผมอยู่อะพี่ชาวสวนเขาแบบรอผมต้อนรับแบบรอต้อนรับให้ผมเข้ามาเลยอะพี่ครับพี่กลับตู้ไปเถอะผมขอร้องอุ้ยแมงมุมเหรอใช่ปะถ้าผมเข้าแล้วและออกมันจะเดินปะ ไหนลองออกสิเดินปะเดิน มันเดิน อย่างนี้ผมก็ <laughs> จะรอดไงวะเนี่ย จะรอดไงวะเนี่ย เอาละผมต้องรอให้ชาวนามันออกไปก่อนนะไอไอตัวชาวสวนมันมันไม่ไม่ขยับไปไหนเลยและและตัวนี้ผมทำไงดีเดี๋ยวอืมนี่ แกนะแกน่าสงสัยจริงๆอ่ะเอ้ยเฮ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 ้ยเขาไปแล้วหรือเปล่าเขาไปแล้วหรือเปล่าโอ้โหเขายังอยู่กับที่เดิมเลยอ่ะเอ้ยแต่ผมเชื่อเขาน่าจะติดบั๊กต้องเสี่ยงแหละสามสองหนึ่งปุ๊บปุ๊บติดบั๊กใช่ไหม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 บอกฉันทีเฮ้ยเฮ้ยติดบั๊ก ก็เห็นนายเดินอยู่กับที่อ่ะแหละตายจนได้โอ้ยแล้วมันจะรอดไงวะเนี่ยไอไอโซนเมื่อกี้มีผีสามตัวเลยอะมันมีต้นไม้แปลกๆต้นนึงไม่รู้ว่าใช่ผีหรือเปล่าแล้วมีไอตัวชาวสวนแล้วก็ไอตัวอะไรไม่รู้ที่อยู่ในหินนะนายเป็นปูเชสวนแล้วเพื่อนต้องอยู่ในกระดองตลอดเวลาเอาเป็นว่าคุณผู้ชมทางบ้านใครที่มีเทคนิคดีๆว่าภาคนี้มันเล่นยังไงถึงจะผ่านก็สามารถมาแนะนำผมได้นะครับผมก็สามารถมาคอมเมนต์ในใต้ล่างคลิปวิดีโอได้เลยละกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงไว้เท่านี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฝึกกังฟูไฟติ้งไปฝึกวิชาต่อยผีก่อนนะจะได้ฆ่าผีให้หมดทุกจักรวาลนะโอเคครับสวัสดีครับแน่มีเดินเล่นซะด้วยไอ้ฮี่ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้เจ้าซาดิโอ้เดินทางไปเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรมันถือว่าไกลไปเนี่ย